วันนี้วันนี้เราต้องมาเมาท์มอยก่อน วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เรามาวิ่งวันแรก
ในรอบ
กี่เดือนแล้วไม่รู้ครับ ตอนนี้
<laughs> กี่เดือนแล้วไม่รู้นานมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปวิ่ง
แต่ที่รู้คือตอนนี้คือแอปพลิเคชันวิ่งตอนนี้คือต้องติดตั้งใหม่แล้วก็ต้องอัปเดต
ต้องติดตั้งใหม่ เออ คือ
อ่ะ
เราอะเราสองคนเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่อง วันนี้ แล้วก็เสียเวลา <laughs> ขับรถไปไปมามาเพราะอะไรคะน้องเปียก
ก็คือคุยกันว่าจะไปวิ่ง
อืม
ที่ผมมาเข้าใจว่าจะไปวิ่งกันที่หนองน้ำครก
อ่า ก็เหมือนคุยกันเนาะเออ
เพราะว่าบ้านเพราะว่าครูเจ้าโอจะต้องกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วผมจะไปหาที่บ้านแล้วก็มาวิ่งเพราะว่าใกล้บ้านครูเจ้าโอ
อืม อืม อืม
แล้วครูเจ้าโอเข้าใจว่ายังไง
เข้าใจว่าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า อ่า เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน แล้วก็น้องรออยู่ที่สำนักงาน อันนี้เข้าใจว่าน้องจะรออยู่ที่สำนักงาน อืม งั้นเดี๋ยวเราเราก็ไปวิ่งกันที่หนองน้ำครก ก็เลยให้โทรหาแบบพี่ตุ้ยอะไรอย่างงี้เนาะ เผื่อจะได้ไปด้วยกัน แล้วก็เราก็ไม่ได้แชทกันต่อ <laughs> จบแค่นั้น <laughs> จบแค่นั้น
อ่าก็ไม่ได้ต่อ
นี่ก็กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ขับรถออกไปหาน้องที่ททท พอไปถึงทททปุ๊บ น้องโทรมาพอดีเป๊ะเลย ถ้าน้องโทรก่อนนะ <laughs> พี่ก็กลับรถทัน
คือจังหวะนั้นก็คือจอดรถหน้าบ้านครูเจ้าโอเรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะ นี่คือคนที่ออกกำลังกายของ
เอารถไม่อยู่แต่ว่าเปิดไฟ
เออ เออ
ก็เลยโทรหาพี่กำลังถึงททท
<laughs> พี่ไปทำไมตรงนั้น
พี่ไปเลย ก็เลยอ่าเลือกตัดสินใจมาจะวิ่งที่ไหน
เออ
ก็สรุปก็คือหนองน้ำโคกเพราะใกล้บ้านเดี๋ยวกลับบ้านก็จะได้ง่ายๆหน่อยนึง
อ่าจะได้ง่าย
นิดนึงเนาะ
ใช่ นั่นแหละ <laughs> ก็เป็นรัชนีแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้วิ่งนานนะคะมันก็เลย
ตอนนี้ก็คือ ประมาณสักสามเดือนได้แล้วมั้งไม่ได้วิ่ง
เนาะนานมากอุ้ยตอนนั้นแบบฟิตจัดมาก
ประมาณ
ตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิด คือช่วงที่แบบ เขาเรียกอะไรนะ home home
work from home
เออ <laughs> home home workout work from home อยู่ที่บ้านเออก็เลยว่างกันตอนเช้าก็วิ่งตอนเย็นก็วิ่ง ฟิตฟิตจัดตอนแล้วก็เลยมาเริ่มกันตอนนี้ใหม่นะคะ
ต้องฟรีซนิดนึงเพราะว่าจะต้องแบบ ต้องได้ถ่ายรูปอะไรต่างๆทำคอนเทนต์
ใช่ ทำคอนเทนต์แล้วก็ไม่ได้นัดหมายดูดิเสื้อดำอีกแล้วด้วยกันวันนี้ เมื่อวานก็แบบคุมโทนสีเดียวกัน วันนี้จะวิ่งสักกี่กิโลดีคะน้อง
ตอนนี้ก็วัน starter วันแรกก็
อืม
อาจจะเบาๆก่อน
อืม
เหมือนเมื่อสักครู่ก่อนที่จะมานี่ก็ warm รอแล้ว
อืม
ก็พยายามที่จะ
เออ
work life balance
อ่า
ถึงแม้มันจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ตาม ก็พยายามที่จะ หาให้ได้
อืม
พยายาม
ค่ะ
ก็ไม่ ไม่อาจจะอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ตาม
ใช่ แต่เราก็ทำก็เพื่อสุขภาพที่ดีด้วยแหละเนาะแล้วก็ มันก็ทำให้รูปร่างเรายังคงที่ แต่อาจจะไม่ได้แบบดีมาก firm มากอะไรเงี้ย เราไม่ได้ทำทุกวันเป็นประจำ ตอนนี้แถวเนี้ย ช่วงเวลานี้นะคะ ในตอนเย็น ก็จะมีอ่ะมีรถมา ก็จะมีคนที่เขาออกมาออกกำลังกายแถวๆเนี้ย เยอะ ตอนเช้าก็มีเยอะแหละแต่ตอนเช้าบอกเลยว่าที่เนี่ยบรรยากาศดีมาก อืม
ตอนเช้าเราก็เคยมาวิ่ง
ก็จะมีหมอกอ่ะ ใช่ ก็จะมีหมอกอยู่บนน้ำตรงนี้ ที่หนองนาท่อนะคะ ระยะทางรอบหนึ่ง รอบหนึ่งของหนองนาท่อนี่ประมาณเท่าไหร่นะน้อง
สองกิโล
กว่าไหม
นิดนิดหรือว่าเกือบสองกิโลไม่ไม่ได้วิ่งนานแล้วจนแบบ
อืม เดี๋ยวเราจะมาจับกันดูว่าหนึ่งรอบของหนองนาท่อกี่กิโลนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะวิ่งได้กี่กิโล อืม ครึ่งกิโลแล้ว เราจะเดินนะคะ เราไม่วิ่ง <laughs> วันนี้คือถ้าน้องวิ่ง น้องวิ่งก็คือให้น้องวิ่งไปเลย เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะ
เราจะเดินตาม อืม ไม่ได้นะ ไม่ได้วิ่งนานแล้วเนาะ แบบอยู่ๆมาวิ่งโหดเลยมันก็ไม่ไหว ก็เดินไปก่อน อันนี้ไม่ ไม่ใช่สายวิ่งสักเท่าไหร่นะคะ นะคะ คนก็มาวิ่งกัน อืม สวยลายสวยมากด้วย อืม ก็เดี๋ยวเราจะมา มาอีกทีหนึ่งว่าเราจะวิ่งกันได้กี่รอบกี่กิโลในวันนี้นะคะ ตอนนี้
ก็จะต้อง
<laughs> ถึงขั้นต้องเปิดไฟฉายแล้ว <laughs> ยังเดินกันอยู่นะคะ อืม คือความจริงแล้วเวลามันประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ย ทุ่มไหม เฮ้ยยังสิหกโมง
หกโมงสิบนาที
เออ ประมาณหกโมง ทุกครั้งที่มาวิ่งก็คือยังไม่ได้แบบมืดมาก แต่ตอนนี้ก็คือ มืด ซึ่งมันเป็นฤดูหนาวอะเนาะ หน้าหนาว ก็แสบตาอยู่
เพราะว่า ถ้าไม่ส่องก็ไม่เห็นแน่
<laughs> ก็จะไม่เห็น ใช่ นั่นแหละ ไป เราไปเดินกันต่ออีกหนึ่งรอบนะคะ